สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับหนุ่มสุพรรณรู้ทันอาจารย์ปู่นะครับหนุ่มสุพรรณบุรีนะครับมา แฟนคลับ มหาเก้านะครับมาขอติดต่ออยากเล่นกับอาจารย์ปู่สักตั้งนะครับ ศึกษาวิทยายุทธของอาจารย์ปู่มาเป็นอย่างดีนะครับจนสามารถรู้ทันรู้เกมอาจารย์ปู่นะครับมาชมกระดานที่หนึ่งเลยนะครับ หนุ่มสุพรรณบุรีผู้คลั่งไคล้ หมากฮอตนะฮะโดยเฉพาะหมากฮอต AI ขั้นเทพนี่แหละครับหรือว่าหมากฮอตออนไลน์ นะครับ ก็มาทดสอบฝีมือดูแล้วใช้ได้ครับ สู้ได้กับอาจารย์ปู่ นะครับแล้วก็ วิทยายุทธของอาจารย์ปู่ก็ถ้าไป แนวไหนก็จะไปแนวนั้นนะครับเหมือน กระดานนี้นะครับกระดานนี้หนุ่มสุพรรณจับทางได้นะครับหรือว่ารู้ทันแล้ว เดินไปเช่นนี้อาจารย์ปู่ก็จะเข้าล็อกถูกบังคับให้กินนะครับนะครับ ก็จะไปกินอาจารย์ปู่แต่อาจารย์ปู่สกัดไว้ปิดไว้นะครับแล้วก็โดนนะโดน บังคับให้กินแล้วก็ถูกกิน2คืนนะครับเข้าฮอตแทบจะไม่ได้มีประโยชน์อะไร ทีนี้ก็ นะหนุ่มสุพรรณเข้าฮอตแล้วนะครับเข้าฮอตแล้ว เส้น สายตรงกลางนี้เป็นเส้นที่มีอิทธิพล นะนักสู้ท่านใดที่สามารถยึดพื้นที่กลางได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้ อย่างในเกมนี้นะครับ ดู นะ นักสู้หนุ่มสุพรรณเนี่ยฮะได้ยึดเส้นกลางไว้แล้ว อาจารย์ปู่ก็เข้าฮอตนะแต่ก็จะลำบากนิดหนึ่งนะฮะ จะหาทางแก้ไขหมากมีมากกว่าอาจารย์ปู่หมากมีมากกว่าแต่ว่าการมี2ฮอตนะมี2ฮอตของ นักสู้สุพรรณเนี่ยฮะหนุ่มสุพรรณเนี่ยก็เป็นเรื่อง หนักใจอาจารย์ปู่นะครับ อาจารย์ปู่ก็ เส้นทางนี้หนุ่มสุพรรณรู้แล้วครับก็จัดการ แล้วกิน2คืนนะครับทำให้ ฮอตของอาจารย์ปู่ก็ หมดไปแล้วแล้วก็เส้นทางสายกลางนี้นะครับเส้นกลางนี้ยึดพื้นที่ได้แล้วนะครับ อาจารย์ปู่ก็รอพิพากษา นะครับให้กินฟรีแล้วสุดท้ายก็ นะครับ จบนะครับกระดานที่1นะครับ นักสู้สุพรรณขึ้นนำอาจารย์ปู่ 1-0 ครับ กระดานที่2โอ้กระดานที่1นะครับก็เป็นการได้ศึกษารู้ทันรู้ทางอาจารย์ปู่นะครับ กระดานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อาจารย์ปู่ไม่ใช่ว่าเป็น จะชนะได้ง่ายๆนะครับบางทีบางครั้งก็ แข็งแกร่งมากนะครับ เพราะว่าถ้านักสู้ท่านใด นะครับไม่ระมัดระวังเดินผลีผลาม เห็นแก่กินนะครับก็มักจะโดนกินแล้วก็เสียหายไปนะครับ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป ในกระดานนี้หนุ่มสุพรรณ นะครับ หนุ่มสุพรรณยึดพื้นที่กลางแต่ว่า ดูทิศทางแล้วจะหลวมๆนะครับนั่นนะครับ ดูหนุ่มสุพรรณนะครับจะ ทำไงเพราะ ลูกเกมของหนุ่มสุพรรณเป็นรองแล้วช่วงนี้ครับ อาจารย์ปู่ก็ นี่อาจารย์ปู่เริ่มได้เปรียบแล้วอาจารย์ปู่ ครับเพราะว่า หนุ่มสุพรรณก็ ปล่อยลูกด้านหมาก หลังนะครับ ไม่มีที่ไปต้องโดนกินฟรีแล้วนะครับ เสร็จอาจารย์ปู่แล้วหมากนี้นะครับ หนุ่มสุพรรณจะ แก้ไขยังไงนะครับนี่คือ ยอดฝีมือนะอาจารย์ปู่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เข้าแล้วก็ ทำอะไรได้มากไหม ว่าอย่างหนึ่งก็คือโดนกินฟรีไปแล้วหนึ่งละ แล้วโอกาสที่จะเข้าฮอตตัวที่สองนี่ก็ยากมากกว่าอาจารย์ปู่นะครับ คนแรกอาจารย์ปู่ตามตีเสมอ 1-1 ครับ มาชมกระดานที่3โอ้กระดานที่2อาจารย์ปู่ แสดงอิทธิฤทธิ์แผงฤทธิ์แล้วนะครับ ทำให้หนุ่มสุพรรณหมดทางสู้เลยในกระดานที่2นะครับเกมจึงมาเสมอกัน 1-1 นะครับมาสู่กระดานที่3 รูปเกมลักษณะนี้ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะครับนักสู้ทั่วไปศึกษารู้อาจารย์ปู่มาเช่นนี้แล้วก็ต้อง โดนนะฮะต้องโดนอีกแล้ว อาจารย์ปู่ก็จะเข้ามา เข้ามารอก็เหมือน เข้ามาให้ฝ่าย คู่ต่อสู้นะครับ บังคับให้อาจารย์ปู่เข้าฮอต นี่ครับแล้วก็บังคับให้อาจารย์ปู่เข้าฮอตนะครับแรกอาจารย์ปู่เข้าฮอต พออาจารย์ปู่เข้าฮอตก็ต้องกินไป2นะฮะ ถูกฆ่าฮอตไป สุดท้ายนะครับ คราวนี้ นักสู้ สุพรรณ หนุ่มสุพรรณนะครับก็ได้เปรียบ ขึ้นมาทันทีนะครับ ถึงแม้หมากของหนุ่มสุพรรณจะ เหลือน้อยกว่าแต่ว่า ฮอตที่กำลังจะมีทั้งสองตัวก็จะทรงอิทธิพล ฮอตตัวที่สองนี้จะทรงอิทธิพลทันทีนะครับ นะครับ คืออาจารย์ปู่ก็ไม่รู้จะแลกยังไงนะครับก็ต้องเปิดหลังให้นะครับพอเปิดหลังให้แล้วก็เป็น นะฮะเป็น เหตุให้ หนุ่มสุพรรณ แลกค่าฮอตนะครับ แลกไปแล้วให้ฮอตกิน2คืนนะครับ พอกิน2คืนแล้วก็จะมา ยึด เส้นกลางนี่แหละครับนี่จบแล้วครับถ้ายึดเส้นกลางนี้แล้ว2ตัวของอาจารย์ปู่นั้น แทบจะว่า เอาตัวรอดยากนะครับ จบแล้วครับอาจารย์ปู่นะครับก็กินไป เข้ามาอีกก็ เสร็จแล้วครับอาจารย์ปู่ในกระดานที่2นี้นะครับ หนุ่มสุพรรณขึ้นนำ 2-1 ครับ มาสู่กระดานที่4เป็นกระดานสุดท้ายสำหรับแมตช์นี้นะครับ อาจารย์ปู่จะสามารถ ตีเสมอ ได้ไหมครับเพราะว่าเล่น4กระดานนะครับอาจารย์ปู่ตามอยู่ 1-2 นะครับ กระดานนี้อาจารย์ปู่เข้าล็อก หนุ่มสุพรรณ นะครับ หนุ่มสุพรรณเดินไปอย่างนี้แลกอย่างนี้นะครับ อาจารย์ปู่ โอ้ เข้าล็อกของหนุ่มสุพรรณไปเรื่อยๆนะครับในกระดานนี้ เปิดแล้วอาจารย์ปู่เปิดให้กินนะครับ หนุ่มสุพรรณก็สกัดกั้น ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเปิดให้กินแล้วก็ตนเองก็จะได้เข้าฮอตนะฮะ ส่วนอาจารย์ปู่ก็จะได้เข้าฮอตเหมือนกัน แต่ฮอตของอาจารย์ปู่แทบจะไม่มีความหมายนี่นะครับ เพราะว่าช่องทางอาจารย์ปู่เข้าฮอตได้จริง แต่ว่าก็เปิด ให้คู่ต่อสู้ แลกนะฮะแลกแล้วเปิด แลกขาฮอตนะครับ นะฮะอาจารย์ปู่กินแล้วก็ถูกฆ่าฮอตนะครับ แล้วหมากเส้นนี้เป็นหมากที่อาจารย์ปู่พลาดหลายครั้งอยู่นะครับ หลาย เวที กับนักสู้หลายคนนะจนเขาจับต้นชนปลายหรือว่าจับทิศทางอาจารย์ปู่ได้นะครับ อาจารย์ปู่จะมา ไปตรงไหนตรงนี้โดน ไล่กินหมดนะครับ นะโดนไล่อีกแล้วครับ แล้วก็จะโดนไล่กินอีกนะครับ สุดท้ายก็กินฟรีอาจารย์ปู่ในหมากนี้นะครับ ก็เหลือหมาก2ตัวนะครับ ที่อยู่ ก็จะผ่านเส้นกลางนี้ไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับเกมนี้เป็นเกม ที่อาจารย์ปู่ เล่นแล้ว คู่ต่อสู้นะครับ รู้ทัน แล้วนะครับ คือว่ามุกนี้อาจารย์ปู่ก็ต้องไปแก้ไขแล้วนะครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ปู่นะครับ เป็นหนุ่มสุพรรณชนะอาจารย์ปู่ไป 3-1 ครับ ขอบคุณครับมากครับ สวัสดีครับ